สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ่นทำแกงส้มปลาหมึกยัดไส้นะคะปลาหมึกตัวใหญ่ๆยัดไส้หมูสับค่ะใส่หนวดปลาหมึกด้วยค่ะแกงไส้หน่อไม้ดองนะคะเครื่องแกงทำเองค่ะหัวหอมหัวเทียมขี้มิ้นพริกสดค่ะ เราปั้นเครื่องแกงเองก็น้ำแกงก็จะข้นนิดหนึ่งนะคะน้ำแกงเดือดแล้วใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองเลยนะคะใส่ก่อนค่ะเพื่อเคี่ยวให้ความเปรี้ยวความเค็มของหน่อไม้ออกมาค่ะ ง่ายในการปรุงรสนะคะ แล้วก็คุณจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตัดเปรี้ยวนะคะเอ่อตัดเปรี้ยวเค็มค่ะ ก็จะใส่ ปลาหมึกลงไปค่ะ วันนี้แกงใส่ส้มนาวนะคะส้มนาวคุณจะจะใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ เรา ต้มปลาหมึกกับน้ำแกงให้หมูที่ยัดไส้สุกก่อนนะคะ พอเนื้อหมูข้างในสุกแล้วเราก็ใส่หนวดหมึกลงไปค่ะ ปิดฝาไว้สัก สักพักนะคะให้ หนวดปลาหมึกสุกค่ะหนวดปลาหมึกสุกก็บีบส้มนาวใส่ได้เลยค่ะเพราะว่าเครื่องปรุงอื่นเราปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสได้ตามชอบค่ะเปรี้ยวเค็มหวานนะคะเนื้อปลาหมึก นึบอร่อยมากเลยค่ะบวกกับหมูสับข้างในแน่นๆค่ะ แค่นี้นะคะก็เสิร์ฟได้เลยลองทำดูนะคะเมนูนี้อร่อยเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ